ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6ใน 8 กลุ่มสาระวิชา เป็นศูนย์ของแหล่งการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และหลักสูตรการเรียนการสอน มีทั้งช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 และแบบแยกตามระดับชั้น ครบทุกสาระวิชา ตรงตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2544
เพื่อมุ่งเน้นศักยภาพด้านการพัฒนาวิธีการเรียนของนักเรียน โดยยึดเด็กเป็นสำคัญ
Child Center โปรแกรม Top Score เป็นโปรแกรมในรูปแบบของ Interactive ซึ่งจะมีการสอนไปทีละขั้นตอนทำให้เข้าใจในบทเรียนได้ง่ายๆ มีภาพเป็นกราฟิกประกอบการสอนดังนี้ วิชาคณิตศาสตร์
และก็เหลือส้มอยู่5ผล กินส้มไป3ผล ก็จะเหลือส้ม2ผล
วิชาวิทยาศาสตร์
เสือ เสือ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีขาสี่ขา
วิชาวิทยาศาสตร์ป .4 ยกตัวอย่างเช่น เรื่องดาวศุกร์ บนพื้นผิวดาวศุกร์จะเกิดการปะทุของลาวาภูเขาไฟทั่วไปตลอดเวลา เกิดอายของกรดกำมะถัน มีข้อสังเกตและเคล็ดลับในทุกเรื่องที่ควรทราบ
ข้อสังเกต ประโยคที่มีคำบุพบทหรือ
Preposition.
เป็นตัวเชื่อม
สามารถสั่งให้โปรแกรมแสดงวิธีทำคำสั่งซ้ำไปซ้ำมา มีบทการเรียนเป็นภาพแอนิเมชัน เป็นภาพยนตร์การ์ตูน วิชาภาษาไทย
อ้อ พ่อเทพบุตรของข้า ทำไมท่านถึงต้องซ่อนร่างงามๆ
วิชาสังคมศึกษา ณ สวรรค์ชั้นดุสิต ครานั้นถึงวาระที่พระโพธิสัตว์จะต้องจุติหรือตายเพื่ออุบัติเป็นพระพุทธเจ้า วิชาสุขศึกษา โทษของบุหรี่ การสูบบุหรี่หรือสูดดมควันบุหรี่นั้น สารที่เป็นอันตรายในบุหรี่ วิชาการงานและเทคโนโลยี
การวางนิ้วสำหรับพิมพ์ตัวอักษร การพิมพ์ตัวอักษรแบบพิมพ์สัมผัส
วิชาทัศนศิลป์ เมื่อเรียนเข้าใจในบทเรียนแล้ว จะมีแบบฝึกหัดให้ทดสอบพร้อมเฉลยคำตอบก่อนทำการประเมินผลจริง
จงหาปริมาตรกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแทนลูกบาศก์หน่วย ตอบถูกแล้วค่ะ จงหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้ ตอบผิดแล้วค่ะ
เมื่อฝึกฝนแบบฝึกหัดจนชำนาญแล้ว ท่านสามารถทำแบบประเมินผลการเรียนจริงได้ทันที
จงหาปริมาตรกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแทนลูกบาศก์เซนติเมตร ตอบถูกแล้วค่ะ จงหาปริมาตรกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแทนลูกบาศก์เมตร ตอบผิดแล้วค่ะ จงหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้ ตอบผิดแล้วค่ะ จงหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้ ตอบถูกแล้วค่ะ จงหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้ ตอบผิดแล้วค่ะ
โอ้โหไม่ผ่านการประเมินผลนะครับ
<laughs> ผมจะรีบกลับไปทบทวนบทเรียนใหม่ครับ
เมื่อประเมินผลแล้วยังไม่ดีพอ จะมีเกมให้เล่นโดยไม่เบื่อที่จะเรียน คำถามข้อที่ 1 มูลค่า 1,000 บาท คำถามข้อนี้ ถามว่า การเจริญเติบโตของร่างกายสังเกตได้จากลักษณะในข้อใด
ตอบข้อไหนดีเนี่ย ข้อสี่ชัวร์ๆ ต้องนะครับ โอ้ yes เก่งจริงเลยเราอ่ะ
โปรแกรมองค์ความรู้ที่มีอยู่ในแต่ละวิชา มีไว้สำหรับให้นักเรียนได้ฝากคำถาม หรือข้อสงสัยให้กับอาจารย์ และอาจารย์สามารถที่จะตอบคำถามของนักเรียนเมื่อใดก็ได้ทำให้ผู้เรียนสามารถบูรณาการด้านความคิดเห็นต่างๆ ระหว่างศิษย์กับครูได้ โปรแกรมจะมี screen saver ไว้สำหรับให้ผู้เรียนไม่เผลอหลับ หรือแอบคุยกับเพื่อนในขณะที่กำลังเรียนวิชานั้นๆ อยู่นั่นเอง
เจ้าตัวขี้เกียจ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมาแล้วเหรอ ต้องนี่
โปรแกรมจะมีที่สำหรับเก็บข้อมูลการทำแบบประเมินผลของนักเรียนแต่ละคนไว้ ผู้เรียนสามารถเข้าไปดูได้จากหน้าเมนูหลัก ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วจะมีผลคะแนนและภาพการทำแบบประเมินผลในแต่ละข้อ ไว้ให้ผู้เรียนได้ดู เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองครับ ด้วยคุณสมบัติมากมายของโปรแกรม Top Score ท่านพร้อมแล้วหรือยัง ในการนำสื่อนี้ไปพัฒนาผู้เรียน และใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับผู้สอน เพื่อพัฒนาการศึกษาในอนาคตให้มีศักยภาพสูงสุด สนใจติดต่อบริษัท